สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมมอสอันเลิศนะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิว ไปเรื่อยนะครับผมก็คือซื้อของอะไรมาเอามารีวิวนะครับก็เอามาบอกต่อทำคอนเทนต์ลงช่องนะครับผม ว่างอะไรครับผมพูดง่ายๆนะครับช่วงปิดเทอมก็ วันนี้มีพัสดุ มาส่งนะครับผมก็ เป็นหูฟังนะครับผมผมสั่งหูฟังใน Shopee ไปนี่ครับผมจากร้านนี้เลย ร้านนี้เลยครับผม ชื่อว่าร้านเบสหนักนะครับผมเบสหนัก .com นะครับผมก็ ใครที่ สนใจอยากจะซื้อกับของพวกพี่ๆเขานะครับผมก็คือสามารถติดต่อได้พี่เขาได้ใน Facebook นะครับผมก็พิมพ์ไปว่าเบสหนัก นะครับผมแล้วก็ใน Shopee ผมซื้อจาก Shopee นะครับผมก็คือพิมพ์ไปว่าเบสหนักได้เลยครับก็จะขึ้นร้านนะครับผมจำรูปนี้ไว้ดีๆนะครับผม นี่ครับรูปนี้เลยครับผมอันนี้คือโลโก้ร้านพี่เขานะครับผมก็ ผมรู้จักร้านนี้ รู้จักแบรนด์นี้ได้ยังไงนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมก็คือ เสพเป็นคนที่เสพฟังเพลง ประจำอยู่แล้วนะครับผมก็ฟังเพลงไปเรื่อยนะครับผมก็สไตล์คนชิลๆคนว่างๆนะครับผมสไตล์คน in love นะครับผมก็ฟังเพลงรักฟังเพลงโรแมนติกไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือ อยากจะบอกว่าผมไปดูรีวิวจากช่องกูแซบมาครับผมก็คือไปดูรีวิวพี่แพมน่าจะเป็นพี่แพมครับถ้าจำไม่ผิด พี่แพมเขาทำรีวิวไว้เกี่ยวกับหูฟังนะผมว่าหูฟังแบบไหน หูฟังน่าใช้นะผมก็คือพี่เขาก็คือได้รีวิวร้านนี้เลยครับผมร้านเบสหนักนะครับผมก็อันนี้เป็น กล่องนะครับผมกล่องใส่หูฟังที่ได้มาด้วยนะครับผมก็ราคาประมาณ20 บาทครับ แน่นหนามากเลยนะครับผมขึ้นโครงดีมากพี่ๆเขาทำไว้ก็คือทำดีมากนะครับผมก็ข้างในก็คือดีเป็น สายน้ำหนักใส่หูฟังนะครับผมกันฝุ่นนะครับผมอย่างดีเลยครับผมนะครับ แน่นหนาครับผมก็คือคุ้ม20 บาทคุ้มนะครับผมอันนี้แบบนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับผม อันนี้ราคา10 บาทนะครับผมคุณดู นะครับผมถ้าเกิดซื้อกับพี่เอาโอ้โห ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผม อันนี้คือแบบบางมากครับผมผมจะเอาไปใส่อะไรนะครับผมบางไม่พอเล็กด้วยนะครับผมก็ แทบจะใส่ไม่พอหูฟังนะครับผม ก็หูฟังอันนี้นะครับผม ก็คือ หูฟังที่ผมซื้อมาเนี่ยราคา129 บาท เอากล่องด้วย20 บาทก็เป็น149 บาทนะครับผม ก็รุ่นที่ผมซื้อมานะผมเรียกว่าเป็นหูฟังแบบ earbud นะครับผม หูฟังแบบ earbud ก็ฟังแบบสไตล์สบายๆครับผมใส่ไม่ปวดหูไม่เหมือน in-ear ถ้าเกิด in-ear สมมุติ in-ear นะครับผมถ้า สมมุติแม่เรียกไปล้างจาน นอนฟังเพลงอยู่แม่เรียกไปล้างจานเนี่ยนะครับผมก็คือไม่ได้ยินนะครับโดนแม่มาหยิกหูเลยนะครับผมก็คือ in-ear ใส่ไปแล้วมันจะ แน่นหูนะครับผมเสียงทุกอย่างมันเหมือนตัดเสียงข้างรอบข้างออกไปแล้วพูดออกมาเงี้ยถ้าจะใส่หูฟัง in-ear อยู่มันก็จะเป็นอู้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 เสียงอู้อู้นะครับผมแต่อันนี้เป็นแบบ earbud นะครับผมก็อันนี้นะครับผมสั่งมี3สีครับมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำครับผมแต่ว่าผมสั่งสีแดงมาเพราะว่าเป็นคนที่ชอบ นี่ครับผมสีแดง นะครับผมก็สวยมากเลยนะครับผมก็วัสดุดีครับ วัสดุดีครับผมแต่ก็แอบเสียนี่อันนี้ก็เป็น แจ็ค 3.5 อันนี้เป็นแจ็ค 3.5 นะครับผมก็ทองชุบทองเหลืองนะครับผมก็ แน่นครับแน่นดีมากนะครับผมก็สายก็เป็น เหนียวครับผมก็คือดีนะครับแต่ว่าอันนี้ ตรงนี้จะไม่มี ปิดเสียงลดเสียงนะครับผมมีแต่แบบหูฟัง Small Talk นะครับผม หยุดก็คือถ้าเกิดใส่ฟัง YouTube เงี้ยสามารถกดก็คือจะหยุด จะพอดวิดีโอนั้นๆนะครับผม ก็ พี่ๆเขาเขียนไว้นะครับผมว่าหูฟังอันนี้เป็นหูฟังแบบ earbud นะครับผมเขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่า project อันนี้นะครับผมเนี่ย เรียกว่า project ละมุนนะครับผม ก็คือแบบเขาบอกว่าการที่ได้ฟัง หูฟังอันเนี้ย นะครับผมฟังเพลงจากหูฟังอันนี้ จะทำให้แบบรู้สึกแบบ bright มากนะครับ bright light แบบใสๆแบบเป็นฟังเพลงอะจังหวะแบบทำนองกระจ่างใสมากเลยครับผมคม ทุกคำของนักร้องนี่คือเก็บหมดดนตรีเก็บหมดนะครับผมแบบ ความรู้สึกอารมณ์แบบนั่งอยู่ ชายหาดมัลดีฟเลยครับผม ก็คือฟังได้ละมุนมากครับละมุนตามชื่อเลยก็คือตามชื่อรุ่นเลยก็คือ project ละมุน หูฟังที่ฟังได้แบบละมุนมากนะครับผมก็ ถ้าพูดจริงๆ149 บาทกับของขนาดนี้นี่คือไม่ได้แบบ129นะครับผม149ผมพูดถึงรวมกล่องด้วยนะครับผม เป็น149เนี่ยครับผมก็ผมคิดว่านะครับ149เนี่ยน่าจะดีกว่าหูฟังในเซเว่นหลายๆตัวนะครับผม ผมว่าดีกว่าเลยนะครับจากที่มีประสบการณ์ซื้อหูฟังเซเว่นมาใช้บ่อยๆก็คือรู้ได้เลยครับว่า เบสเอย ความละมุนเอย เสียงเบสเสียงกลองเสียง volume ออกมาดีหมดนะครับผมก็คืออันเนี้ยถ้าเกิดเราพูดว่าระดับเสียงเป็นยังไงระดับเสียงดีนะครับผมว่าถามว่าแหลมทุ้มกลางประมาณไหนผมให้อันเนี้ยอยู่ประมาณกลาง นะครับผมไม่ทุ้มไม่แหลมจนเกินไปละมุนครับฟังแล้วละมุน นะครับผมก็ตามชื่อรุ่นนะครับผมละมุนก็สีแดงสวยมากนะครับผมก็ จากการที่ผมได้ไปฟังเพลงมาประมาณ1วันไป burn มาแล้วประมาณ1วันนะครับผมก็ เพราะ ฟินครับบอกได้เลยว่าฟังแล้วแบบ อารมณ์ดี สุดๆนะครับผม ฟังแบบชิลๆ แบบถ้าเกิดฟังคนเดียวนี้แบบนั่งลมเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับผมโอ้โห สุดยอดครับ ฟังเพลงได้อรรถรสมาก ก็ จากประสบการณ์ที่ใช้มา1วัน ก็ถ้าถามว่ากี่คะแนนนะครับผม10คะแนน ผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 นะครับผมเพราะว่าวัสดุไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ด้วยราคาแหละครับมันสมราคาของมันแล้ว129 149คุณจะไปเอาวัสดุขนาดไหนนี่สวยมากเลยนะครับผม สวยมากแล้วก็อันนี้คือที่เขาแถมมานะครับผม อันนี้ที่พี่เขาแถมมาเป็นคล้ายๆจุกยางกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นกำมะหยี่นะครับผมเอาไว้ ใส่หูก็ ไม่เจ็บนะครับผม ก็ โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เพื่อนๆคนใดสนใจก็ตามไปซื้อได้เลยนะครับผมก็คือร้านเบสหนักนะครับผมอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมประทับใจพี่ๆเขามากๆนะผมก็เลย มาบอกต่อแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำครับผมทำคอนเทนต์ลงช่องชิวๆครับก็วันนี้ก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผมเจอกันนะครับทุกคน